อุปกรณ์ที่ใช้ฝังมุกเนี่ยมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเป็นอุปกรณ์หลัก ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เสริมนะครับ อุปกรณ์หลักเนี่ยมีอุปกรณ์อยู่แค่สองอย่างนะครับ หนึ่งก็คือตัวมุกและสองเนี่ยคือตัวขยายแผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับที่สามารถใช้เปิดแผลแล้วก็เอามุกยัดเข้าไปได้เนี่ยเรียกว่าเป็นอุปกรณ์หลักนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายนะคำว่าอุปกรณ์เสริมในที่นี้หมายถึงว่าอุปกรณ์ที่ช่วยเสริมทำให้การฝังมุกของเราเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับ และก็ไม่จำเป็นว่าอุปกรณ์เสริมของทุกคนเนี่ยจะต้องเตรียมเหมือนกันนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาพูดในส่วนที่ผมใช้ตามประสบการณ์จริงนะครับ ว่าที่ผมใช้ฝังกับตัวเองเนี่ยผมเลือกใช้อุปกรณ์เสริมอะไรบ้าง และอุปกรณ์เสริมแต่ละชิ้นเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับ อุปกรณ์เสริมชิ้นที่หนึ่งนะครับก็คือยาชา แน่นอนครับว่ายาชาเนี่ยก็ช่วยให้เราไม่รู้สึกเจ็บนะครับระหว่างทำการฝัง แล้วก็ทำให้การฝังต่อหนึ่งครั้งเนี่ยทำได้จำนวนหลายๆเม็ดด้วยนะ เรียกได้ว่ายาชาเนี่ยเป็นอุปกรณ์เสริมที่สำคัญที่สุดเลยนะครับในบรรดาอุปกรณ์เสริมที่มีทั้งหมดเลยนะ อุปกรณ์เสริมชิ้นที่สองนะครับก็คือเจลหล่อลื่น เจลหล่อลื่นเนี่ยผมใช้อยู่อย่างเดียวเลยก็คือทาไปที่ปลายขยายนะครับเพื่อเพิ่มความลื่นไหล เวลาที่เราดันเปิดแผลเนี่ยพอมันลื่นมันไหลเนี่ยมันก็จะทำให้เปิดแผลได้ง่ายนะครับ อุปกรณ์เสริมชิ้นที่สามนะครับก็คือปากกา mark จุดแทง การที่เราใช้ปากกา mark จุดก่อนจะทำการฝังเนี่ยมีประโยชน์นะครับหนึ่งคือช่วยให้ตำแหน่งที่เราฝังเนี่ยมันออกมาตรงออกมาสวยนะครับกลับกันนะถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ปากกา mark จุดเนี่ยเราดึงหนังขึ้นมาแทงเลยเนี่ย ถ้าไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับโอกาสที่มุกมันจะเบี้ยวมันจะเอียงเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับประโยชน์อย่างที่สองนะครับของปากกา mark จุดเนี่ย เพื่อนๆหลายท่านมีปัญหานะครับเวลาที่แทงฝังออกมาแล้วเนี่ย แผลมันสั้นพอแผลมันสั้นเนี่ยมุกมันจะไปจุกไปค้ำอยู่ตรงปากแผลนะครับแผลลักษณะอย่างเงี้ยมันจะไม่หายนะเพราะฉะนั้นการใช้ปากกา mark จุดเนี่ยก็เป็นตัววัดระยะนะครับให้แผลของเราเนี่ยมันห่างจากมุกได้อย่างปลอดภัยนะครับพอเราแทงตามจุดที่เรา mark ไว้ใช่ไหมพอเปิดแผลยัดมุกไปแล้วเนี่ยการันตีได้ว่าแผลของเราเนี่ยจะไม่สั้นและสามารถที่จะปกคลุมมุกได้ทั้งเม็ดนะครับอุปกรณ์เสริมชิ้นต่อมานะครับก็คือผ้าก๊อซผ้าก๊อซเนี่ยเอาไว้ชุบแอลกอฮอล์ทำความสะอาดอุปกรณ์ทำความสะอาดมือทำความสะอาดพื้นผิวบริเวณที่เราจะทำการฝังนะครับ แล้วเวลาที่ฝังไปแล้วเนี่ยมีเลือดไหลออกมานะครับก็ใช้ผ้าก๊อซเนี่ยเช็ดทำความสะอาดนะครับหรือถ้าเกิดว่ามีเลือดซึมอยากจะให้เลือดมันหยุดเร็วๆนะครับก็ใช้ผ้าก๊อซเนี่ยกดไปที่ปากแผลนะครับทำให้เลือดหยุดไหลได้ด้วยและหลังจากการที่เราฝังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ควรจะใช้ผ้าก๊อซห่อไว้นะครับเพื่อกันการกระแทกกันเชื้อโรคเข้าปากแผลโดยตรงและเวลาที่มีเลือดซึมออกมาเนี่ยผ้าก๊อซก็จะเป็นตัวซับเลือดไว้ไม่ให้เปื้อนไม่ให้เปื้อนกางเกงเรานะครับอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับผ้าก๊อซก็คือ เทปใสแปะแผลนะครับ เทปใสเนี่ยผมใช้อยู่สองงาน หนึ่งก็คือหลังจากการที่เราแทงเปิดแผลแล้วเนี่ยแผลเรามันจะอ้าใช่ไหม โอกาสที่มุกมันจะหลุดออกมาทางปากแผลเนี่ยก็มีนะครับ วิธีการนะครับเราก็ทำแผลของเราเนี่ยให้มันชิดกันให้มากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เทปใสเนี่ยตัดความยาวสักประมาณสองเซนนะครับ แล้วก็แปะทับไปที่กลางแผล เทปใสเนี่ยก็จะทำหน้าที่ยึดแผลไม่ให้ฉีกออกจากกันนะครับ แผลนั้นก็จะสมานตัวได้ง่ายขึ้น และก็ช่วยป้องกันไม่ให้มุกเนี่ยไหลออกจากปากแผลด้วยนะครับ ประโยชน์อย่างที่สองของเทปใสก็คือใช้ร่วมกับผ้าก๊อซนะครับ พอห่อหุ้มผ้าก๊อซเสร็จเนี่ยก็ใช้เทปใสแปะทับกับผ้าก๊อซได้เลย อุปกรณ์เสริมชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวเข็มแทงนำ ตัวเข็มเล็กแบบนี้นะครับ ข้อดีคือมีความคมมากๆนะครับ พอมีความคมมากๆเนี่ยการเปิดแผลของเราเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างง่ายนะ ผมก็ใช้ประโยชน์จากความคมข้อเดียวนะครับ แต่ถามว่าถ้าไม่มีก็ใช้ปลายขยายสแตนเลสแบบนี้นะครับ เอาไปขัดเอาไปฝนให้มันมีความคมก็สามารถแทงเปิดแผลได้เช่นกันนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวเข็มแทงนำก็ได้นะพูดถึงในส่วนของยารักษาแผลนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพวกยากินอะไรเนี่ยผมไม่ผมไม่ได้กินสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะเน้นเรื่องการรักษาความสะอาดเป็นหลักนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็มีแค่สองอย่างเท่านั้นนะครับ หนึ่งก็คือแอลกอฮอล์นะครับ สองก็คือน้ำเกลือสำหรับล้างแผลโดยตรงนะครับ แอลกอฮอล์เนี่ยจะเช็ดบริเวณรอบๆแผลนะครับ แต่จะไม่ให้โดนแผลโดยตรงนะ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมีฤทธิ์ค่อนข้างแรงนะครับการที่ไปโดนแผลโดยตรงเนี่ยทำให้เซลล์ตรงปากแผลเนี่ยมันตายได้ พอเซลล์มันตายเนี่ยแผลมันจะสมานตัวได้ช้านะครับ เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์เนี่ยก็เหมาะสำหรับการเช็ดบริเวณรอบๆแผลมากกว่านะครับ ส่วนตัวแผลโดยตรงเลยเนี่ยผมจะใช้น้ำเกลือสำหรับล้างแผลนะครับ เช็ดล้างทำความสะอาดที่แผลได้โดยตรงเลย ครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์เวลาที่ผมเตรียมการฝังกับตัวเองเนี่ยก็จะเตรียมอุปกรณ์ไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับก็ลองดูแล้วก็ทำความเข้าใจดูนะครับว่ามันมีความจำเป็นกับการฝังมากน้อยแค่ไหนนะครับเราไม่จำเป็นต้องเตรียมเหมือนกันนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะแนะนำอุปกรณ์เสริมทำให้การฝังมุกมันง่ายขึ้นเนี่ยก็ยินดีมากๆเลยนะครับจะเป็นพระคุณมากๆเลยก็แนะนำเข้ามาได้นะครับจะได้เอามาแบ่งปันเพื่อนๆท่านอื่นด้วยถ้ามีอุปกรณ์เสริมชนิดใดที่จะช่วยให้การฝังมุกของเรามันง่ายขึ้นนะ ส่วนตัวผมก็ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆท่านไหนจะจัดหาจะเตรียมก็ยินดีเลยนะครับถ้าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ ขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่คอยติดตามทางเพจอุปกรณ์ฝังมุกกำแพงเพชรก็เดี๋ยวจะทำคลิปเป็นความรู้แบ่งปันประสบการณ์การฝังมุกให้กับเพื่อนๆอีกเรื่อยๆนะครับคอยติดตามกันไว้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ